แหล่งปัญญาถ้ำปลาวิทยายน หล่อหลอมคนด้วยวิชามหา
โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน ตั้งอยู่ในตำบลสหัสขันธ์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน บริหารจัดการโดย นายนิกร สรรประเภท เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งหมด 16 คน แบ่งการจัดการศึกษาออกเป็น 3 ระดับ ได้แก่ ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 179 คน การดำเนินงานในปีการศึกษา 2566 มีดังนี้ จุดเน้นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนคุณภาพ สู่องค์กรคุณภาพ ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนได้ดำเนินการใน 3 ด้าน คือ 1. ด้านบรรยากาศในชั้นเรียน ได้มีการจัดชั้นเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ และเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก 2. ด้านครู ครูมีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่ดี มีความเป็นกันเอง และจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 3. ด้านนักเรียน ได้จัดทำโครงการเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน 2. แบบนิเทศ ติดตามมาตรการความปลอดภัย การดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน 2.1 แผนการดำเนินการของโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัยภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จากปีการศึกษาที่ผ่านมา โดยได้จัดทำโครงการและกิจกรรมต่างๆ มีคู่มือการดำเนินการ เพื่อใช้ในการวางแผนในการดำเนินงานในปีการศึกษา 2566 และในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนได้ร่วมสมัครเพื่อประเมินโรงเรียนที่ดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่วนด้านระบบดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน ได้มีการวางแผนการเยี่ยมบ้านในสัปดาห์ที่ 2 ของการเปิดภาคเรียน เพื่อครูประจำชั้นจะได้นำข้อมูลมาใช้ในการดูแลนักเรียนที่มีปัญหาทั้งในด้านพฤติกรรมและการเรียน และดูความเสี่ยงของนักเรียนในด้านยาเสพติดด้วย 2.2 ข้อจำกัดในการดำเนินการ การดำเนินงานในบางส่วนยังไม่เรียบร้อย แต่ได้มีการวางแผนการดำเนินการแล้ว เพราะเพิ่งเปิดภาคเรียน และยังขาดงบประมาณในการจัดซื้อถังดับเพลิงให้เพียงพอในแต่ละอาคารเรียน 3. การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดเชิงรุก Active Learning และการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 3.1 แผนการดำเนินการของโรงเรียน โรงเรียนได้กำหนดนโยบายและจุดเน้นของโรงเรียน ให้มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยจะส่งเสริมบุคลากรให้มีความรู้และจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดเชิงรุก และส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยการจัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนตามแนวคิดเชิงรุก เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพต่อผู้เรียนให้ได้มากที่สุด ส่วนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ได้มีการจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการทดสอบระดับชาติ โดยการเข้าค่ายวิชาการ การสอนเสริม 4. แบบนิเทศ ติดตาม การฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ แผนการดำเนินการของโรงเรียน ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนจะดำเนินการตามมาตรการฟื้นฟูการถดถอยทางการเรียนรู้ โดยได้วางแผนให้มีการประเมินสภาพแวดล้อมของนักเรียน ครอบครัว ความต้องการการเยี่ยมบ้าน และนำข้อมูลมาวางแผนร่วมกัน โดยการสนับสนุนครูให้การจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม ปรับปรุงหลักสูตรให้เหมาะสม และเมื่อพบนักเรียนที่มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ก็ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนด้วยการฝึกฝน เน้นย้ำซ้ำทวน สนับสนุนด้านสุขภาวะและครอบครัว เมื่อดำเนินการแล้ว จะมีการประเมินผลเพื่อสะท้อนผลเป็นระยะ
จะนำพาศิษย์ทุกคนไปสู่ฝัน คุณครูดีนักเรียนดีมีสัมพันธ์ เด่นเชิดชัน